ญี่ปุ่นต้องการที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนรัฐบาลที่ผ่านจากการเลือกตั้งแล้วนะ
ครับ
ทีนี้ตอนนั้นใน
รัฐบาลสองนายกไหมที่มีที่มีฟูซินแปก
สองนายกอ่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เจ้ารณฤทธิ์กับ
อ่ะ
ฮุนเซน
ใช่ค่ะ
ฮุนเซนเป็นนายกคนที่สอง
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็พอนั้นการช่วยเหลือก็เข้าไปเป็นลักษณะของการการให้เปล่าเยอะก็ก็ญี่ปุ่นก็เข้าไปดูแลในเรื่องของอาชีพและญี่ปุ่นเนี่ยมีมีสิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นปวดหัวมากก็คือเรื่องคาสิโนในกรุงพนมเปญ
อืม อืม
เขาบอกว่าวันวันหนึ่งข้าราชการไม่ทำกินเลยนะคุณอ่า
อ๋อ ข้าราชการของเขา
อ่าไม่ต้องทำงานวันหนึ่งติดการพนันเขาจะเล่นการพนัน
กรุงพนมเปญเต็มไปด้วยบ่อนคาสิโน
ค่ะใช
ผ่มจำได้ผมจำได้
ใช่ทีนี้
ข้าราชการของเขาไม่ทำงาน
ไม่ทำงานก็วันๆก็เข้าบ่อนเมื่อเข้าบ่อนเสร็จเมื่อเงินไม่มี
อ่าก็คอร์รัปชัน
คอร์รัปชันแล้วก็แล้วก็ไปจับลูกคนรวยเรียกค่าไถ่
อืม โอ้ยยอ
เอาเรื่องจริงนะญี่ปุ่นก็เลยยื่นข้อเสนอกับฮุนเซนว่าให้ย้ายคาสิโนเนี่ยพ้นจากกรุงพนมเปญรัศมีสามร้อยกิโลเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยทีนี้ในช่วงนั้นน่ะบ่อนเขาเอามาสามร้อยกิโลเขาจะทำอะไรเขาก็เลยมาเกาะอยู่ตามแนวชายแดนแรกเลยเกาะแรกเลยคือเกาะที่คลองหาดเขาดินอ่าตรงนั้นเป็นจุดผ่อนปลนวันวันหนึ่งเนี่ยคนไทยก็มาเล่นทีนี้มันยังเป็นจุดผ่อนปลนทหารก็บอกว่าไม่ได้จุดผ่อนปลนเนี่ยคนต่างอำเภอข้ามแดนไม่ได้เขาก็ย้ายมาอยู่ปอยเปต
อื ม มีหน้า อ่า ครับ อ่า
คราวนี้ปอยเปตมีบ่อนผุดเป็นดอกเห็ด
อืม
<laughs> คนไทยเขาไปเล่นกันเหยียบกันโอ้
มีแต่คนไทยไปเล่น
ไปเล่นวันหนึ่งเข้าไปสามหมื่นห้าพันคนขี่คอกันเล่น
ต่อวันนะพี่นะ
<laughs> ต่อวัน
โอ้